สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตู้กันเลยดีกว่าสำหรับตู้ฟรีประจำเดือนเมษายนนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนถึงวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ โดยเราจะเปิดได้วันละ step นะครับ ซึ่งจะมีโอกาสออก 5 ดาวหรือไม่ก็ได้ถึง step 9 ส่วน step 10 จะเป็นการการันตีอย่างน้อยออก 5 ดาว 1 ตัวแน่นอน อันนี้ก็คือเป็นตัวละครที่จะได้ในตู้นะครับ ซึ่งแถวบนๆทุกคนมีแต่ตัวเก่ง เช่น กิมจอนะครับ drop น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่ หรือว่าจะเป็นไอเซนแดงใช้ตีกิวเอสปาด้านะครับ หรือว่าจะเป็นพวกตัวละครว่ายน้ำทั้ง 3 ตัวนะครับ drop น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่หยดน้ำตัวลงมาก็คือมีทั้งโทชิโร่นะครับ ก็ drop น้ำหอม หรือว่าจะเป็นฮิเมะนะครับ หรือว่าจะเป็นป้าว่ายน้ำหรือลูกเคตุกินก็สามารถเอาไปตีกิวแล้วก็เป็น super boost นะครับ มี super boost ติดตัวทำให้สามารถ boost damage ได้แรงกว่าปกติได้ ตัวอื่นก็เช่นกันนะครับ มีหลายตัวใช้งานได้ แล้วก็ถ้าเกิดปกติไม่ได้ใช้ก็เอาไปลิงก์หรือลงหอคอยก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวละครทั้งหมดที่จะออกจากตู้นี้นะครับ บางตัวก็สามารถใช้ลงบันทึกสงครามได้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองเปิด step แรกกันนะครับ ว่าจะเกลือหรือเปล่า step แรกนะครับ ไปครับ วิปฏิเสธ
どうした？もっと俺を楽しませろ。
โอ้ได้กิมจอ คาโคโซไซตี้นะครับทุกคน มีอีกไหม
アランカル。
คือตอนแรกทุกคนคิดว่าบินตัวเดียวอ่ะจะเกลือไปแล้ว ไปมาปฏิเสธเฉยเลย
夫婦漫才。
お前の。
step แรกนะครับ ออกกิมจอคาโคโซไซตี้นะครับ step 2นะครับ ไปครับ step 2เกลือนะครับ step 3นะครับ ไปครับ โอ้โห นึกว่าจะปฏิเสธ
3分しか。
step 3เกลือนะครับ step 4นะครับ ไปครับ step 4ก็เกลือนะครับ step 5นะครับ ไปครับ step 5เกลือนะครับ step 6นะครับ ไปครับ ลุงสักที ตัวอะไรมาเอ่ย
華やかな衣装と可愛らしい小道具、ソウルソサエティへ持ち帰りたいものだな。
ลูเคียตุจีนนะครับ เพิ่งได้มาตัวแรกใน ID ของผมนะทุกคน มาดูกันว่าจะมีอีกไหม สำหรับ step นี้นะครับก็คือได้ลูเคียตุจีนนะครับ step 7นะครับ ไปครับ step 7เกลือนะครับ step 8นะครับ ไปครับ step 8เกลือนะครับ step 9นะครับ ไปครับ 3ตัว ปฏิเสธ มาตัวอะไรมา
もうそんなにはしゃいで危ないですよ。
อ๋อ อิซาเนะยังไม่มีนะทุกคนนี้
神の。
step 9นะครับ ได้ฮิซาเนะว่ายน้ำนะครับ เดินทางมาถึง step สุดท้ายนะครับสำหรับตู้เปิดฟรีนะครับ ที่ step 10นะครับ step นี้เป็น step การันตีก็คือออก 5 ดาวแน่นอนอย่างน้อย1ตัวนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะออกตัวอะไรนะครับ หรือว่าออกมากกว่า1ตัวหรือเปล่า step 10นะครับ ไปครับ
ハリベル様の休暇は邪魔させねえ。
โอ้ได้อาปาร์ต มีอีกไหมเนี่ย
故に。
โอ้ทุกคนตัวเก่ามากอะ step 10นะครับ ได้อาปาร์ตตัวเดียวก็คือมีแล้วนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเปิดกาชาฟรีนะครับ ทั้งหมด 10 step สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากทุกคนกดติดตามนะครับ เพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้า